สวัสดีครับ ในคลิปนี้บริษัท Jiranatee Associates จำกัดขอเสนอ Aerocet 532 จากผู้ผลิต Metone Instrument สำหรับ Aerocet 532 ในชุดจะประกอบด้วยตัวเครื่องพร้อมยางรองกันกระแทก Charger Adapter สาย USB Zero Count Filter กล่องใส่อุปกรณ์ และ Certificate จากโรงงานผู้ผลิต หน้าจอเป็นแบบ Color LCD ที่ด้านบนมาพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น อีกด้านหนึ่งเป็น Air Inlet ที่มาพร้อมกับหัว Nozzle ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องจะประกอบด้วยปุ่มทั้งหมด 4 ปุ่ม ที่ด้านซ้ายจะเป็นปุ่มเปิดปิด พร้อมกับช่องสำหรับเสียบ charger ที่ด้านขวาจะเป็นช่องสำหรับเสียบ USB หัว nozzle สามารถถอดออกได้ เริ่มต้นใช้งานโดยการดันปุ่มที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องขึ้น ปุ่มกดบนตัวเครื่องจะประกอบด้วยปุ่มเริ่มและหยุดการ sample ปุ่มเมนู และปุ่มแบบหมุนได้ สำหรับ Aerocet 532 สามารถใช้งานได้ 2 รูปแบบ คือรูปแบบการวัดในรูปแบบของมวล และรูปแบบการวัดในรูปแบบของจำนวนอนุภาค สำหรับโหมดการวัดสามารถเลือกได้ 2 โหมด คือการวัดแบบครั้งเดียว หรือ Single และการวัดแบบต่อเนื่อง หรือ Continuous และสามารถตั้งระยะเวลาในการวัดได้ตั้งแต่ 1 นาทีไปจนถึง 1 ชั่วโมง สำหรับ Aerocet 532 ยังมี Memory ในตัวเพื่อบันทึกข้อมูลการวัด โดยสามารถดาวน์โหลดข้อมูลการวัดลงสู่คอมพิวเตอร์ได้ผ่านโปรแกรม Comet ตัวเครื่องสามารถปรับตั้งค่าอัตราการไหลได้ โดยอัตราการไหลจะอยู่ที่ 2.83 ลิตรต่อนาที ตั้งค่าความสว่างของหน้าจอ ตั้งค่าการเชื่อมต่อ ตั้งค่าวันที่และเวลา ตั้งชื่อเลเบลสถานที่ที่ใช้สำหรับการตรวจวัด เริ่มการตรวจวัดโดยการกดปุ่ม Start แถบสีเขียวที่ด้านบนจะนับถอยหลัง เมื่อครบตามระยะเวลาที่ตั้งค่าไว้ ผลการตรวจวัดจะแสดงอยู่ที่บนหน้าจอ ปุ่มหมุนสามารถเลื่อนดูค่าอื่นๆได้ ผลการตรวจวัดแสดงบนหน้าจอเมื่อครบตามเวลาที่กำหนด หากค่าที่แสดงผลอยู่บนหน้าจอไม่เป็นค่าศูนย์ เมื่อเริ่มหรือหลังการตรวจวัดให้ทำการใช้ Zero Count Filter ในการปรับค่าศูนย์ โดยทำการถอดหัว nozzle ออก และใส่ Zero Count Filter ลงไปแทน เริ่มทำการปรับค่าศูนย์โดยการกดปุ่ม Start ตรวจสอบค่าบนหน้าจอ เมื่อเสร็จสิ้นหากค่ายังไม่ลงเป็นศูนย์ให้ทำการปรับค่าศูนย์ใหม่อีกครั้ง สามารถทำได้จนกว่าค่าทั้งหมดจะเป็นศูนย์ เมื่อค่าลงเป็นศูนย์ทั้งหมดแล้ว เพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปตรวจวัดในสถานที่อื่นใหม่ได้อีกครั้ง เมื่อเลิกใช้งานให้ทำการปิดเครื่อง หากสนใจสินค้าของเราสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ